นะครับเพราะว่าผู้ติดตามของเขาในรัสเซียเนี่ยอยากจะรู้มากๆว่าน้องเฟี้ยทนั้นอยู่ที่ไหนเล่นยังไงเรียนรู้การร้องเพลงยังไงนะครับ
My name is Prapapon Srimuang. My name is Fiat.
Привет, меня зовут Прапапорн Сримуэнг, но родные друзья меня зовут просто Fiat.
I'm eleven years old. I come from Thailand.
Мне одиннадцать лет, я из Таиланда, из Phuket.
Um, uh, I I come from Thailand.
Начала заниматься пением пять лет назад, то есть когда мне было шесть.
Um, uh, I um,
Почему? Ну, я с детства была окружена музыкой.
uh, I start uh, I come from
Мой папа играет на гитаре, я слушала много западных поп-исполнителей. Музыка – мое второе я.
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง YouTube Freedom Life Music นะครับ ติดตามคุณพ่อติดตามน้องเฟี้ยทถึงเรื่องของการอัปเดตในข่าวสารต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาแจ้งนะครับ มีเรื่องมาบอกกล่าวกันนะครับ คือนะครับ การ น้องเฟี้ยทนะครับก็คือได้รับการติดต่อจาก ต่างชาตินะก็คือประเทศรัสเซียนะครับ ก็ติดต่อขอสัมภาษณ์นะครับ เพื่อที่จะ เอาไปบอกกล่าวสื่อสารกับ คนในประเทศของเขานะครับ ว่าเรื่องราวของน้องเฟี้ยทอะไรเป็นยังไงครับ เพราะว่า มีคนที่ติดตามนะครับ อยากจะรู้เรื่องราวของน้องก็เยอะมากนะครับนะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าการแสดงของเฟี้ยทนะฮะก็คือแสดงเป็นแนว street นะครับ ซึ่งต่างชาติเนี่ยเขาจะให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับเด็กๆที่มีพรสวรรค์แบบนี้ หรือว่ามีความสามารถแบบนี้นะครับ ก็นะฮะก็เลยติดต่อมานะครับนะ ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นที่รู้จักอยู่พอสมควรนะครับ กับการ forward คลิปนะส่งต่อๆคลิปกันนะฮะ ที่เพื่อนๆหรือว่านักท่องเที่ยวบางส่วนที่เคยมาเจอแล้วเคยมาถ่ายคลิปแล้วก็ส่งต่อๆกันนะครับ และบางคนก็คือมาตั้งใจ มาเมืองไทยอยู่แล้วมาภูเก็ตอยู่แล้วก็ตั้งใจได้มาดูด้วยอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งนะก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะสำหรับการแสดงของน้องเฟี้ยทนะครับ นะส่วนคุณอีวานนะครับก็เป็นเว็บบล็อกเกอร์นะครับชาวรัสเซียนะครับที่มีผู้ติดตามอยู่เป็นหมื่นๆนะครับ ก็ เขาได้รับคลิปจากเพื่อนเขาที่มาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับเขาก็เลยไปดูคลิปแล้วเขาก็สนใจ ใคร่รู้มากๆว่าการแสดงเป็นยังไงทำอะไรยังไงนะครับเขาก็เลยติดต่อนะครับผ่านเข้ามาทาง Instagram ของน้องเฟี้ยทนะครับนี่ฮะตามนี้นะฮะนี่ครับสวัสดีจากรัสเซีย ฉันอีวานฉันเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวนะเขียนเกี่ยวกับคนที่น่าสนใจทั่วทุกมุมโลกนะครับเพื่อนของเขาเนี่ยเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะนี่ตามข้อความนะครับ ได้ส่งวิดีโอการแสดงของคุณมันน่าทึ่ง คุณคือตัวจริง และเขาก็คือชื่นชอบรักในการแสดงของของน้องอันนี้นะแล้วเขาก็เป็นไปได้ไหมนะส่งข้อความต่อนะว่าเป็นไปได้ไหมที่จะ สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์น้องเฟี้ยทว่าผ่านซูมนะครับเพราะว่าผู้ติดตามของเขาในรัสเซียเนี่ยอยากจะรู้มากๆว่าน้องเฟี้ยทอยู่ที่ไหนเล่นยังไงเรียนรู้การร้องเพลงยังไงนะครับ หลังจากที่เราตกลงกันเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการนัดหมายวันและเวลานะครับ ที่จะได้พูดคุยกันนะครับ เนื่องจากว่าเวลาของประเทศรัสเซียกับบ้านเรามันก็ไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็คุณพ่อก็ได้เตรียม ผู้ช่วยแปลนะครับ ก็เป็นล่ามนะครับ มาช่วยแปลให้เรานะครับ เป็นคุณครูซากุระนะครับ ที่ ท่านจะรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาเป็นอย่างดีนะครับ
Мой папа играет на гитаре. Я слушала много западных поп-исполнителей.
เนื่องจากว่าเรา รู้สึกว่า
Музыка – мое второе я.
การใช้ ภาษามันอาจจะ
Ты говоришь, что переслушала много разных исполнителей, а у тебя есть самая любимая?
มันจำเป็น มากๆนะครับ ที่จะต้องแปลให้ทันท่วงทีนะครับก็ได้ติดต่อกันแล้วก็ได้นัดหมายพูดคุยกันนะครับ
Оу, надо подумать.
ส่วนพูดคุย
Майкл Джексон сто процентов.
อะไรอย่างไรบ้างนะครับก็
Майкл? М, отличный выбор.
เดี๋ยวไปดูใน คลิปนะครับแต่ว่าใน
Еще Адель.
А что касается
คลิปเนี่ย มันจะเป็นภาษารัสเซียเนาะ <laughs> ก็ใครที่มีความรู้นะครับ
Порадовался, кто-то отлучался,
ก็ ลองเข้าไป
но мне было приятно получить отклик от людей в любом случае.
ช่วยแปลให้ ด้วย ก็ดีนะครับนะก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับนะก็จะถามเรื่องของวันเวลาการแสดงนะครับ แสดงที่ไหนอะไรอย่างไรเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ได้ตอบไปตามตามที่ตามที่เรามีข้อมูลนะครับ เพื่อที่เขาจะได้นำไปบอกต่อให้กับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียหรือว่าประเทศของเขานะครับ ได้มาชมการแสดงนะครับ ได้มาเช็คอินนะครับนะ ก็เรียกได้ว่านะครับ เราก็ได้มีโอกาสได้สร้าง ชื่อเสียงนะครับ ให้กับ Phuket ประเทศไทยนะ ไม่มากก็น้อยนะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะสำหรับการแสดงของเราที่แสดงครับแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจและให้เสียงตอบรับกับการแสดงนะครับ ถึงแม้จะเป็น street show ก็ตามนะครับ แล้วก็มี เว็บบล็อกนะครับ การท่องเที่ยวต่างๆนะนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่เขามีคลิปที่ส่งต่อกันในหมู่เพื่อนๆเขานะครับ เขาก็เอามาให้เราดูนะครับ นี่ไงเพื่อนฉันส่งคลิปนี้มาให้ใช่คุณใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะ เราก็เวลาเราเห็นคลิปบางทีก็มันเป็นก็เป็นคลิปเก่าๆนะที่แบบว่าบางทีก็ หลายปีก่อนก็มีนะเออนะก็ เราก็รู้สึกดีใจทุกๆครั้งนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ เป็นกระบอกเสียง ส่งต่อนะครับ อย่างไรเราก็จะรักษา มาตรฐานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ที่สวยงามของบ้านเราไว้นะครับนะไปลามาไหว้นะครับ นะครับ ส่วนเพลงที่เราใช้แต่เพลงสากลร้องเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ เวลาร้องเพลงไทยมันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศเอาความรู้สึกง่ายๆของเรานะเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราไปเที่ยวอังกฤษอย่างเงี้ย แล้วเราไปเจอแบบได้ยินเสียงเพลงเปิดหมวกเป็นเพลงไทยอย่างเงี้ย เราเอ้ยไปเด็กร้องเพลงไทยเราก็อยากไปฟังใช่ไหมก็อารมณ์เดียวกันความรู้สึกเดียวกับกับชาวต่างชาตินะเวลาเขามานะครับเขามาเจอเอ้ยมีเด็กร้องเพลงสากลนะครับคอยต้อนรับเขาอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็ทำให้แบบว่าเขารู้สึกดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็ เราคุณพ่อก็มาแจ้งข่าวประมาณนี้นะครับ อย่างไรคุณพ่อก็อยากจะฝากนะครับคือฝากเราจะดีใจมากวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีสื่อในบ้านเรานะครับที่แบบว่า ให้ความสนใจและก็ให้การสนับสนุนนะครับนะน้องๆนะฮะไม่ใช่แต่น้องเฟี้ยทนะมีเด็กๆอีกเยอะแยะมากมายหลายคนนะครับที่ เก่งนะครับแล้วก็ยังขาดโอกาสในเรื่องของการแสดงนะครับนะก็ยังไงก็ฝากฝากกันด้วยนะครับ ก็วันนี้คุณพ่อก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากไปก่อนนะฮะลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝาก พี่ๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแชร์ออกไปนะครับให้ สื่อต่างๆได้รู้บ้างนะว่าเออเนี่ยก็มีเด็กไทยนะครับถึงว่าไม่ได้เป็นศิลปินโด่งดังแต่ก็มีโอกาสได้สร้างชื่อเสียงให้กับ ประเทศไทยเมืองไทยนะครับนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับนะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะลงคลิปเกี่ยวกับ การไปประกวดนะฮะต่างชาตินะครับมาอัปเดตรางวัลกันนะฮะในระดับ international นะครับตอนนี้คือน้องเฟี้ยทคว้ามาหลายรางวัลเลยนะครับในระดับ international นะครับแล้วก็มีใครอยู่เบื้องหลังใครสนับสนุนอย่างไรนะค่ายเทปต่างประเทศติดต่อเรามาหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับส่วนใครที่อยากจะดูคลิปเต็มๆของ เว็บบล็อก ประเทศรัสเซียท่านนี้นะครับคุณพ่อมีลิงก์อยู่ด้านล่างก็ลงไปดูด้านล่างได้นะครับลงไปดูด้านล่างนะครับก็แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปแล้วก็ได้ค่าขนมบ้างนะให้น้องเฟี้ยทบ้างนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Из самых разных стран. Как они реагируют на твои выступления?
หนูจำได้ว่าครั้ง
У иностранцев шикарная реакция. Они охотно снимают видео, некоторые даже придумали мне прозвище «Маленькая тайская принцесса». После выступлений туристы, бывает, подходят и говорят: «Эй, ты такая клевая, продолжай в том же духе». В общем, пение мое им доставляет удовольствие. Конечно, это приятно, очень приятно.
How you choose the streets? Кстати, а где именно ты выступаешь? Как выбирается локация и какую технику вы используете?
ร้องที่ไหนบ้าง
ร้องที่ไหนบ้าง
เอ่อ
Все просто. У нас на Phuket есть несколько туристических центров, где ближе к вечеру большой поток.